ลงใต้กันบ้างดีกว่านะคะ ไปดูเรื่องของปัญหาขยะในพื้นที่เกาะไข่ค่ะ แน่นอนนะคะ เมษายนหน้าร้อนหลายคนบอกว่าจะไปเที่ยวทะเล แต่ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชม ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครจะไปเที่ยวบนเกาะไข่เขาห้ามนำโฟมรวมไปถึงพลาสติกขึ้นไปบนเกาะแล้วค่ะ หลังพบปัญหาเรื่องของขยะเกลื่อนเลยนะคะ
ค่ะและในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจเก็บขยะตามแนวปะการังตามชายหาดซึ่งสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 ภูเก็ตเขานำอาสาสมัครนักดำน้ำจิตอาสามากกว่า 30 คนช่วยกันทำความสะอาดชายหาดแนวปะการังในพื้นที่หมู่เกาะไข่ที่เกาะยาวจังหวัดพังงาขยะวันนั้นเก็บมาได้ 133 กิโลกรัมค่ะส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือประมงขวดแก้วขวดพลาสติกเชือกเบ็ดซากอุปกรณ์ดำน้ำกระป๋องเครื่องดื่มทางผู้อำนวยการส่วนสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลภูเก็ตคุณสุชาติรัตนเรืองศรีก็บอกว่าขยะเหล่านี้นอกเหนือจากที่จะสร้างความสกปรกทำลายระบบนิเวศแล้วยังเป็นอันตรายกับสัตว์ทะเลหายากแนวปะการังค่ะโดยเฉพาะเต่าทะเลโลมาและวาฬ
ก็จะส่งผลกระทบต่อแนวปะการังในพื้นที่ในเรื่องของการทำให้การเจริญเติบโตการขยายตัวของแนวปะการังลดลงนะครับเมื่อกี้เราเก็บเบ็ดราวขึ้นมาได้เมื่อกี้เบ็ดราวที่ ตกค้างอยู่ในแนวปะการังนะครับซึ่งอันนี้ มี ประสบการณ์ให้พบอยู่เป็นประจำก็คือว่าเต่าทะเลจะกินเบ็ดเข้าไป นะครับซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงต่อการที่เต่าทะเลจะกินเข้าไปเมื่อกินเข้าไปแล้วอาจทำให้เกิดการเจ็บป่วยแล้วก็อาจตายได้ในที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลหายาก
นี่แหละค่ะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ผู้ประกอบการบนเกาะไข่นอก เกาะไข่ใน รวมไปถึงเกาะไข่นุ้ย จะต้องปฏิบัติการตามแนวทางลดปริมาณขยะ โฟม รวมไปถึงพลาสติกค่ะ เป็นไปตามกฎหมายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาตรา 17 ที่ประกาศห้ามกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อปะการัง เพิ่มเติมเรื่องของการงดถุงพลาสติกขึ้นเกาะอย่างเด็ดขาดนะคะ คุณผู้ชมทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณเกาะไข่นอกค่ะปรากฏว่าพ่อค้าแม่ขายพร้อมจะมีการปรับตัว แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะ ที่ยังคงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หาวัสดุทดแทนไม่ได้ อย่างเช่นเรื่องของแก้วน้ำหลอดดูดน้ำนะคะ จากการสำรวจแนวชายหาดคุณผู้ชม ปรากฏว่ายังคงมีขยะนี่เกลื่อนไปหมดนะคะ ทั้งขวดทั้งแก้วน้ำพลาสติก แล้วก็ได้รับการชี้แจงว่าเกิดจากการตกค้างจากการจัดเก็บ เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่นำมาเที่ยวเกาะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ด้วยขณะที่นักท่องเที่ยวค่ะยังหงการเดินทางมาจำนวนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะทำให้รายรอบเกาะเต็มไปด้วยเรือสปีดโบ๊ทที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนเกาะจนแทบจะไม่มีพื้นที่เหลือในการเล่นน้ำค่ะขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีเรือประมงที่เข้ามาใกล้ชายฝั่งรัศมีที่ห้าม ทางทช.6 ก็เลยตักเตือนนะคะ เพราะว่าหากมาจับสัตว์น้ำต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากนี้ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวที่ลงไปในพื้นที่คุณผู้ชมคะงดการนำพลาสติกการใช้โฟมบนเกาะด้วยนะคะเพื่อช่วยกันรักษาระบบนิเวศของบ้านเราค่ะ